ตอนนี้ผมอยู่ที่ ป่าเมซอน ผมอยู่บน
หัวโยกเลย
แล้วโอ๊ะ
ฮอเฮลิคอปเตอร์ และมี
เอ้ย
เพื่อนของผม สองคนด้วยกัน ที่กำลังใช้คอมพิวเตอร์อยู่ และอีกคนนึงกำลังนั่งเหม่ออยู่ครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะกด
คอหักแล้วครับ
เออผมฟื้นแล้วครับ อยู่ที่ไหน
เฮ้ยไม่นะ เฮ้ย อ้อ
โอ๊ะ ใครมัดคอหนูอะ เฮ้ยเฮ้ย
กับแคม
โอ้ตายตายอย่างนี้ตาย ไม่น่ารอดว่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องอมค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยมีคนกำลังลุกมีคนกำลังลุกเฮ้ยคนกำลังลุก
เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้
อ๋อยังไม่พออีกเหรอเอ้ย อ้อ ให้เสียงภาษาไทยโดย
อันนี้ใครอ่ะ
ผมเองครับ
พี่นางเหรอนะ
น่าจะพี่ม่อนนะถ้าเพิ่งฟื้นใหม่อะ
เฮ้อ มึงจะซ้ำกูทำไมเนี่ยโอ้โห
อันนี้มาแล้วเป็นไรเหรอนะ Sons of the Forest ครับ
เอาละครับ มา
ครับ
น่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ตื่นขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราเล่นกัน4คนนะ
ใครน่ะ เควิน
เฮ้ยอันนี้มันเป็นใครเนี่ย
โอเค
เฮ้ยจับมาทำไมอย่าไปจับมัน
พี่มันมีเลือดออกที่หูด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมมี เพิ่มมาอีกคนล่ะใครวะ
พี่ไม่ได้ล็อกห้องหรือเปล่า
ไหนอะเพิ่มอีกคนอันไหนคะ
นี่ไง
ไหน
อ่ะ
อันนี้เควินบอทครับมันให้บอท follow me
อ๋อเป็นบอร์ดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็ไม่บอก ยืนนิ่งเลย
นี่ตรงนั้นวิธีฟาร์มเนี่ยมัน follow me วัน
ต้องทำอะไร
follow me มาแล้วครับ เนี่ยมันก็จะเดินตามเรา
เรา ทวนปุ่มก่อน นี่อะไร ผ้าใบมาทำอะไรฮะ
เปิดกระเป๋าไงอะแล้วก็อะไรอีกวะ
โอ้โห มีมีด
หนังสือ
นี่ไงมีด
แล้วก็ไฟเช็ค
ทำไมผมออก จากหนังสือไม่ได้อะ
กดเลือกของก็เดี๋ยว
เลือกแล้วไงต่อ
แล้วมันแทงกันได้ปะ
เออไอ้จ๋าไอ้
เอ้า <laughs> เฮ้ย
เออเจ็บ
ชิบหายมันแทงกันได้อะ
โอ้เดินช้าเลย
เอ้า โหอันตรายนะเนี่ย สวัสดีเควิน ภารกิจนายคืออะไรเนี่ย
กด E แล้วเควินมันจะให้เราช่วยเราหาปลาหาฟืนทำพวกนั้นอะหากิ่งไม้อะไรพวกนั้นอะ
อ๋อ follow me
เพราะเรามีนะคือตามฉันมาก็ให้มันตามเราก่อนก็ได้
นี่นายเป็นใบ้เหรอ มันต้องเขียนวะฮะ
นั่นไงเลือดออกทางหูน่าจะบาดเจ็บมั้ง
Follow me โอเค อ่ะ follow me นะ เออปะ โอ้โห แล้วดินแดนหิมะ
ไปไหนกันต่อ มันไม่ตายยกเว้นเจอคนป่าน่ะ
มา สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือที่พักนะฮะแล้วก็หาแหล่งที่อยู่ใกล้น้ำนะครับคุณจะ
นี่ไงพี่
เอาชีวิตรอดในป่าแห่งนี้ได้นะครับ
เยอะเลย
ตอนนี้ก็จะเริ่มมืดแล้วแล้วก็ต้องก่อไฟด้วยฮะ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าจะทำอย่างไร ผมให้ผู้เชี่ยวชาญในการ หลงป่าแห่งนี้ ได้ เป็นวิทยาทาน
ก็ให้
เราต้องทำ แต่ว่ามันไม่มีเนื้อไง แถวไหนจะมีเนื้อครับ
ทำไมพี่ เนี่ยบอกไอ้เควินดิให้ไปหาปลาให้เดี๋ยวทำให้
ฮะ หาปลาได้เลยเหรอ
อืม
เออว่ะบอทมันมาช่วยด้วยเว้ยโคตรเจ๋งอะ
ไม่ใช่บอท
อ๋อ คุณรู้ว่าบอทมาช่วย เฮ้ย
พ่อบ้าน
น้ำตกโคตรเท่
ผมมีฟอยล์ว่ะ
เอาไปทำอะไรอะ
เพราะว่าหนูสั่งไปหาปลามาเห็นเปล่า
ยังไม่ได้ไปดูเลย เอา
เอ้า หนูอยู่กับส้ม
ทำอะไรได้น่าจะเป็นเต็นท์ป่ะ
มันมีสั่งมัน
เออ
<coughs>
หาปลาดิจะได้มีข้าวกินไง
ไม่ให้ เราหาไม้มาตั้งอ๋อเนี่ยตั้งแล้ว
อ๋อ เพิง
เรารื้อทิ้งได้ปะ
ต้องได้ดิ
ไม่ดิเรา save ได้แล้วเรา save ตรงนี้ก็ได้
แค่นี้ก็ save ได้แล้ว
เออนอนได้ด้วย
นอนได้ด้วยโอ้โหโคตรโกง
เราจะอยู่ตรงนี้กันเหรอพี่
ไม่อยู่หรอกหิมะ
เออเพราะมันหนาวไงใช่ใช่ ไปไหนกันต่อเดียหรือว่าลงข้างล่างกันเลย
เอ่อ อะไรคือข้างล่าง
เอ้า ที่ที่ไม่มีหิมะไง อยู่ข้างล่าง
อ่าดูไงวะ
กด N ดูแผนที่เอ้ยกด M
เป็นเครื่องเนี่ยนะ
กดไอ้ลูกกิ้งเมาส์ดูไว้นี่ได้นะ
อ๋อดูเพื่อน อ๋อโอ้โหมันอยู่ตรงกลางเลยนี่ว่า
มอง สูง
ภูเขา เออต้องลงไป
ฮ่าฮ่า
ถ้าเราต้องลงไป
ลงไปดีกว่าลงไปดีกว่า
ได้แล้ว
อะไรพี่
ผม ได้แล้ว
อะไรพี่
หอก
นี่หอก
มันใช้อะไรวะฟุก
ใช้ไม้สองแล้วก็มีดเราอะ แล้วก็กาวแล้วก็เทปกาว
เอ้า ใช้มีดเราด้วย
เวลามีดเราไปเหลา
เรามีอะไรอยู่ดูไหม
เฮ้ย
แค่อะไรนะพี่ฟุก
เฮ้ยอะไร ไม้สอง
กดคลิกขวาน่ะ
เอ้าผสมไงวะ
คลิกขวาน่ะคลิกขวาน่ะที่ไม้อ่ะ
อ๋อคลิกขวาโอเคโอเค ไม้สองครับ
แล้วใช้มีดแล้วใช้สกอตเทป
แล้วก็ เทปกาวครับโอเคแล้วกด
กดฟันเฟืองครับ
กดเฟืองครับผมเกือบมองไม่เห็นนะฮะ นี่โอ้โห มีฉากคราฟด้วย
ใช่ไป
โคตรเท่
มันตันหนีพี่
เหรอ
ใช่ไหม
เฮ้ยถ้าตันก็ต้องมีของดิ
ก็หนูบอกให้เขาไปฟาร์มกันหมดแล้วเหลือแค่พี่น่ะ
เฮ้ย น่าสงสารจังเลย มาหลบอะไรตรงนี้ โอ้โห
ลงข้างล่างไหม
รอเข้าบ้านไง
ลง ฟาร์มก่อนนะ
ได้ละ
นี่คือนักผจญภัยนะเขา คิดว่า
เควิน
การอยู่ในนี้มันจะปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยไหมล่ะ
ปลอดภัยแต่ว่าเขาน่าจะตายด้วยการที่ ไม่มีอะไรกินนะ
พี่สกายรู้ไหมว่าพี่ฟุกเขาพูดว่าไงเมื่อกี้ เขาพูดว่ารอพี่สกายก่อน แต่ตอนนี้เขาไปนู่นแล้ว
<laughs> ไอ้พวก
ถ้าบอกให้น้องรอไง
หมูพะโล้
กดพูดวอลตัวอะไรวะ
ฮัลโหล
กดพูดตัวที
รอด้วย
ฮะ
ตัวที
ฮัลโหลอยู่นี่
<laughs> เหมือน
อีกมานี้
ปัญจสิกขาปะทะ
เอาละฮะจากที่ผมแบบช่ำชองในเรื่องของแผนที่นะฮะ ผมได้ทำการตั้งใจตกฮอมาแล้วก็ ตั้งใจทำไมวะ
ตั้งใจถูกหอ
เดี๋ยวนะข้างล่างโอ้โหโคตรดี
ลงทางนี้เลยเหรอคะ
ใช่ลงนี้แหละ
โอเค ทำอะไรใครก่อน
จำ เท่าที่จำได้นะตอน สมัยอยู่กับไอ้แบกิวอะเราจะลงตรงนี้ฮะ ที่ที่อันตรายคือที่จะปลอดภัยที่สุดฮะ
ตามไปนะ
เอ้ย
ไปพี่ลงมา
เอาละฮะ นี่คือการผจญภัย โอ้คุณยังไม่เชื่อเลยกับเหตุการณ์แบบนี้
ไหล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 
โอ้ ให้ตายเถอะ นี่มันเยี่ยมมากเลย
โอ้โห
รอไปรอไป
ในชีวิตหนึ่งที่เราจะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างโดยตรง เสียงใครแล้วเควินมันตามมาได้ไหมเนี่ย
ตามได้ค่ะ follow me มาแล้ว
อ๋อ เอ้ามันไม่ใช่ไฟแช็กเหรอเนี่ย
อะไรคะ ไปเช็คพี่
เอาเหรอ เปลี่ยนสีไม่ได้ เอ้า
เฮ้ย
ทำไมมีล่ะ
ฮ่าฮ่า
เขาไปเร็วเหมือนเขามาแอบเล่นไปแล้วอะ
นี่คือความรู้จาก For the Forest
<laughs> ไปเลยไปเลย นำอ้าวชิบหายหลงแล้วเนี่ย อ๋อมัน
ไปทะเลก่อนไหมแถบทะเลอะไปสร้างบ้านแถวโล่งๆก่อน
ได้เลยครับ เดี๋ยวอยู่ข้างหลังให้ครับ
อะไรเนี่ย
ไปปลอดภัยครับ
อะไร ผลไม้
มองยากมากเลย <laughs> มืดจริง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยพี่บ๊อบมันผ่าน
นี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบ หมายจริง
ไปไหนนะ
โอ้โห
ไปไหนจะไปไหน
มุมมองมันโหดจังวะ
อืม
ตายแล้วมั้ง
ไปยัง
ไป
เอาไฟดับอีก
เอาไปด้วย
จะเอาไปด้วยเหรอ
อุ้มมันไปด้วยผมอยากได้กระดูกอะ
อ่ะ
เอามาไปเผาที่หลัง
ใครอุ้มอ่ะ
พี่
โอเคไป
โอ้โหยันแมงมุมโคตรใหญ่
เฮ้ยแมงมุม
ทำอะไรได้ มันเดินทะลุโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อีกตัวหนึ่ง
มันฟื้นเหรอ
ฟื้นตัวใหม่ตัวใหม่
มันต้องรอใช่ไหมรอชุบใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยปลาวันโดน นี่เหมือนกันต้องกดชุบอะรอชุบ
กดแล้วกดแล้ว
โอเค
โอ้โห
กินยาเลยไม่ได้กินยาไงตั้งแต่ตกเครื่องบินมา
โคตรตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ยดูแลเควินด้วย
อ๋อมันต้องกินยาเพื่อจะเพิ่มฮิว
ไหนพี่ ใช่ค่ะ
เพิ่มเลือดเหรอ อ๋อโอ้โหเลือดต่ำมาตั้งนาน
ไป
โอเคโอเคไม่แตกเลยทีนี้
ใช่เราเลือก ต่ำมา
เควินนายไม่ช่วยเลยเหรอ
เควิน
นายเป็นพ่อบ้านใช่ไหม ได้ได้ได้
ทุกคนเนี่ย ของหน้าถ้ำเนี่ย
อุ้ย ใครอ่ะ
อ้าวมันไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยได้หนังกระติกแล้ว
เฮ้ยพี่ข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กับดัก เฮ้ยมันคือกับดัก ไม่นะมองไม่รู้เรื่อง
เห็นแล้ว
โคตรเยอะ
ดูดิดูดิ โอ้ยผมตาย
ไหนว่าพี่อ้า
มาแล้วกูวิ่งก่อนละ
เฮ้ยตัวนี้มันกัน
โดนเพื่อน โดนเพื่อนแทง
โอเคเริ่มเช้าแล้ว
พี่ระวัง
หอกแป๊บ นี่แน่
ตาย
นี่แน่อย่าลุกขึ้นมานะอย่าลุกขึ้นมานะ
ไปขวานดีกว่า
พี่เควินอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตายเปล่า
พี่วินทำอะไรวะ
เฮ้ย
เควิน เจอเควินปะนี่ไงรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
แม่งเดินชิวเลย
โอ้ตกใจหมด
ไม่ตายว่ะ นายไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยเควิน
เดินชิวเลย
ผมแอบอะผมแอบอะ
พี่เควินตาย
ดึงมายังไงวะ
เนี่ย พี่ช่วยไม่ได้แล้วเหรอ
ไงตื่นแล้ว
อ๋อไม่อีเหี้ยมนอนเหรอ
แค่สลบนิดหน่อย
<laughs> อะไรวะ
เอ้ยอ๋อมันนั่งผิงไฟไอ้สัตว์
มันเดินทะลุได้เหรอ
ลงผิงไฟ เอาแขนไว้ฮะเอา
โอเควิน
อ๋อมานอนมานอนมานอน
แขนไป
อ่ะนอนก็นอนนอนนอน ดูพลังงานมันไม่ได้อีก
เอาที่มึงสบายใจเหรอ
เออว่ะ ก็เป็นคนง่ายๆนะ
นอนได้แล้วเหรอ โอเค
ได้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 
ต่อได้แล้ว
นอนเลย
กดมาเลย
กดแซดนะ
เออ โอเค
โอเค
โอ้โหมันต้องอย่างนี้ดิวะ
ได้หิวจัด
จัดจัดเลยแหละ มีปลาไหมล่ะ
เราต้องหา
กินอาหารกระป๋องก่อนแล้วกัน
พี่ไปตรงนู้นแหละที่วานบอกอ่ะ
เหลือขานป๋องก่อนนะ
ใช่
บิดบิดบิด โป๊ะ
อ่าดีด
โบ๊ะ
ทำไมมันกินอะไรมันต้องดีดเข้าปากด้วยวะ
โอ้โห ทูน่ากระป๋อง สมจริงจัด เฮ้ยใครข้างหลังอะ อ๋อเควิน
พี่เก็บก้อนหินใส่กระเป๋าไปบ้างนะ
เก็บจนเต็มแล้วเนี่ย
เพราะเดี๋ยวเราต้อง
โอ้
เฮ้ยแมงมุม
โคตรน่าเล่น
อย่ายุ่งเลย
น่าสไลด์ลงมาจังเลย
อะไร ไปครับไป เนี่ยพี่มาสไลด์ตรงนี้มา
เก็บอาวุธก่อน
อุ้ย น่ากลัว
กินน้ำก่อน โอ้โห เอ้านี่มันว่ายน้ำแล้วนี่
ใช่น้ำมันจะถึงไอ้นี่ไง น้ำตกไงข้างล่างมันเป็นน้ำตกเหว
อ๋อ
Help me
เราไม่ได้มาเอาชีวิตรอดแล้วเรามาเที่ยวฮะ
ลงมาพ่อหนุ่มลงมา
ไหนไอ้ม่วงๆอยู่ไหน
หนูอยู่ข้างหน้านู่น
โอ้ปลายน้ำเลยเหรอ
ถึง ถึงแล้วนี่ใช่ใช่ถึงแล้วนิดเดียว ถ้าเราเดินแบบเดินเร็วอ่ะ นิดเดียว เราจะได้เก็บภารกิจจากฝั่งนู้นเลยไงวน
เก็บปืนเหรอ เควินมาแล้วครับ โอ้ โอ้ผมเหนื่อยมากเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เควินหลัง เออหมอบ
เฮ้ยมันจะตีคอเควิน อืมอืมตายซะ
โอ้
นอนลงไป
แรงว่านั้น
นอนลงไป
เฮ้ย อย่าลุมเอาชิบหายแล้วกู
เอ้า
เฮ้อ
ทำไมอ่ะ
สุดชีวิตแล้ว
ผม <laughs>
วิ่งสุดชีวิตแล้วครับผม โอ้โหวิ่งมาหา
ก่อไฟเลยพี่
วิ่งมาหา
ช่วยกัน
วิ่งมาหาหัวโล้อะ
<laughs>
ใช่เหรอ
โอ้แบบ ไปเกิดไหนแล้วครับเนี่ย
แบบลูกติดไงลูกติด
มาเอาไงต่อครับ แล้วตอนนี้เราต้อง ไหนคือม่วงๆอะ
ต้องทำไอ้นี่ก่อนพี่
เอาม่วงๆอยู่ในน้ำเหรอ
ใช่อยู่ในน้ำ
ว้าย
เราต้องก่อไฟก่อนพี่ทำอาหารก่อนอันดับแรก
ริมเลด้วยอะ
วางสิ วางสิ
เอา
มันมีนกอยู่นะ
ต่อไปก็เป็นก้อนหินนะก้อนหินนะ โอ้โหโคตรดีว่ะอิสระขนาดนี้เลยเหรอวะ เอ้า
เฮ้ย
หาเรื่อง อิสระจัดๆเลยครับ
ใช่ปะ เพราะว่าตั้งไอ้นี่ไว้อะ
เสียงอะไร เอ้า แม่งเอ้ยไฟดับไหมเนี่ย
บ้านตัวผมมีอะไรติดปะ
พวกพี่ไม่หิวกันเหรอ
เกาะไง ทำเกาะใช่ปะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
อ่า หิวดิ ปลาดาวกินไม่ได้เหรอเฮ้ยนกกินได้ โอ้โอ้โห ตีไม่โดนอีกกู เออ ล่วงซะ นี่เลยนก
กิน หมับเขาให้ เอ๊ะ
ไม่เห็นกินน้ำได้เลย
อุ้ยน้ำทะเล
น้ำไหน น้ำทะเลกินไม่ได้ นู่นพี่ต้องขึ้นไปกินข้างบนนู่น
นี่นายจะกินน้ำทะเลอย่างนั้นเหรอ โอ้โห
ใช่แล้ว
ชีวิตจริง เป็นไปไม่ได้เลย
สุกบ้างไหมเนี่ย
กินเลยกด E อ่ะ
พี่เรารอดตายแล้ว
อะไรหอยเหรอ เฮ้ย นี่มัน
ME ME ME
นายตื่น
อาหาร
ผมมาช่วยแล้ว จอส จอสตื่น เฮ้ย เฮ้ยจอส นายเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อน
พี่ตรงนี้ด้วย ไหนอะ ตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
This is my life, and this is
เพื่อนมีนาฬิกาด้วย เพื่อนเพื่อนตาย เพื่อนตาย
นี่นายตายหรือเมาเนี่ย
ตาย
นายเมาหรือเปล่านาย
พอแล้วเควิน
กินเยอะดี
พี่เห็นเต็นท์ไหม
ประมง เป็นที่ลอยอยู่เหรอ
เห็นเต็นท์ไหม ใช่เราต้องไปพร้อมกัน
เอารอ
เรามีจะลาบด้วย
ฉลามด้วยเฮ้ย
ไป
เนื้ออะไรอ่ะ โอ้ย เต่าเหรอ อันนี้เพิ่งฆ่าเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย มีลูกมันด้วยอ่ะ
เอ้า
อุ้ยน่ารัก
น่ารักเฉย
เนี่ยลูกมันน่ะ <laughs> เฮ้ย น่ารัก แทงได้ป่าวะ
ไหนอะ
ไม่ได้
ไหนว่าลูกมัน
นี่ไง ไม่เห็นเหรอ
ผมไม่เห็นมันเลย
อ้าว ผมมาแล้วครับ
มีแปรงสีฟันด้วยเรารอดแล้ว
แปรงสีฟัน
<laughs>
เพื่อ
ฮึบ เพื่อ บึบ
อะไรกันเนี่ย
นี่มัน
ปืนว่ะ
เอ้า ใครอยู่บนนี้ล่ะ
ปืน นี่ปืน
เฮ้ย เดวิด
แบ็คแฮม
เก็บไว้นะ
นี่นาย โอ้ไม่นะ
ไม่กินอะไรวะ
เฮ้ย ปืนว่ะ ว่ะ ปืนว่ะ
พี่
อันนี้
ใครจะอยู่ก็อยู่นะ ใครจะอยู่ก็อยู่นะ
นี่ แปรงสีฟันทำไงอ่ะ เก็บไม่ได้ว่ะ
ใครจะอยู่ก็อยู่นะ อะไรอะไปแล้วนะใครจะอยู่ก็อยู่นะ
ไม่ ไม้พายเก็บไม่ได้
เฮ้ยทำไมมันเดินไม่ได้อะ
มันพายไปไม่ได้เหรอ
ใครจะอยู่ก็อยู่นะ ใครจะอยู่ก็อยู่นะ เข้าไปแล้วนะ
ก็สนุกดีนะสำหรับเกม Sons of the Forest นะครับก็เป็นเหมือนภาคต่อหรือการรีเมคของ
ถ้าว่ายมาอย่า หยุดนะ
The Forest ที่เคยเล่นนะครับ 10 ปีแล้วนะฮะ
อยู่ก็อยู่นะ
จริงๆแล้วเกมนี้ก็เปิดตัวมาพอสมควรแล้วนะ ก็เห็นคนเล่นกันมากมาย แต่ว่าผมก็
รอบนี้ให้พี่ฟุกนำทัพเลยครับ
รอโอกาสที่จะได้เล่นกับน้องๆนะฮะ
จะไปไหนต่อ
ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
นำไปครับไม่รู้ทาง
อาริงาโต
หนูก็ไม่รู้ทางเหมือนกัน